สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 19 ถึง 25 ธันวาคมให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ เริ่มจากช่อง 7 เลยแล้วกันค่ะ ก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะ ออกอากาศสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ตอนที่ 3 และ 4 ค่ะได้เรตติ้ง 2.8 แล้วก็ 3.0 ค่ะ ในส่วนช่อง 3 ค่ะ เป็นละครรีรันเรื่องสร้อยสะบันงาค่ะ ซึ่งก็รีรัน 2 ตอนแรกนะคะ อยู่ที่ 1.3 และก็ 1.5 ค่ะ และละครช่องวัน 31 ก็เป็นละครเรื่องดงดอกไม้สำหรับตอนที่ 6 และ 7 ค่ะได้เรตติ้ง 1.4 แล้วก็ 1.3 ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่อง 7 นะคะ เป็นละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ออกอากาศเป็น 2 ตอนสุดท้ายนะคะ โดยตอนก่อนจบเนี่ยได้ 4.1 ค่ะ แล้วก็ปิดตอนจบเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4.7 ค่ะ และสำหรับละครชุดใหม่นะคะ ในวันพุธนี้จะเสนอเป็นตอนแรกค่ะ ก็คือละครเรื่องขวางทางปืนค่ะ แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ สำหรับช่อง 3 นะคะ เป็นละครรีรันเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ค่ะสำหรับ 2 ตอนสุดท้ายนะคะ โดยตอนก่อนจบค่ะได้เรตติ้ง 2.1 และตอนจบนะคะก็ปิดเรตติ้งไปที่ 2.4 ค่ะ และในส่วนวันพุธพฤหัสหน้านะคะแฟนละครช่อง 3 ก็ติดตามชมละครรีรันเรื่องสร้อยสะบันงากันแบบยาวๆกันได้ทุกวันเลยค่ะ ในส่วนช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครรีรันชุดใหม่เรื่องใต้หล้าค่ะ โดยเปิดตัวรีรัน 2 ตอนแรกนะคะอยู่ที่ 0.7 และก็ 0.9 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะ เป็นละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 7 8 และ 9 นะคะ ได้เรตติ้ง 2.4 2.4 และก็ 2.6 ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 ค่ะ เป็นละครรีรันเรื่องสร้อยสะบันงานะคะ ก็ตอนที่ 3 4 และ 5 นะคะ ก็ได้เรตติ้ง 1.7 1.6 และก็ 1.9 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะ เป็นละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะ ออกอากาศทั้งสัปดาห์นะคะ อยู่ตอนที่ 17 ถึง 21 ค่ะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.7 ในตอนที่ 19 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ค่ะ เป็นละครรีรันเรื่องพ่อครัวหัวป่าก์ค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 10 ถึง 14 โดยทั้งสัปดาห์นะคะ เรตติ้งสูงสุดที่ 2.8 ในตอนที่ 10 และก็ 14 ซึ่งเป็นตอนจบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ และในส่วนละครช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องซิ่นลายโซ่ค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 43 ถึง 47 ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 6.7 ในตอนที่ 47 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ และสำหรับละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อจากละครเรื่องซิ่นลายโซ่นะคะ ก็คือละครเรื่องเพื่อแม่แพ้บ่ได้ค่ะ โดยจะเริ่มออกอากาศตอนแรกเย็นวันที่ 9 มกราคม เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ 19-25 ธันวาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่อีกครั้งนะคะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วหลุดไปค่ะ ก็เป็นละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 2.6 ในตอนที่ 9 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.0 ในตอนที่ 4 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 18 หรือเป็นตอนจบนั่นเองค่ะ สรุปละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง ออกอากาศมาทั้งหมด 10 สัปดาห์นะคะ โดยอยู่อันดับที่ 2 6 สัปดาห์ และอันดับที่ 1 รวม 4 สัปดาห์ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครรีรันเรื่องพ่อครัวหัวป่าค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 2.8 ในตอนที่ 10 และก็ 14 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่ก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 19 ค่ะ และอันดับที่ 1 นะคะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องซิ่นลายโซ่ค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 6.7 ในตอนที่ 47 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหน มีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ